การอบรมศิลปะการพูดครั้งที่ 1 นะคะ บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักค่ะ ทั้งพระสังฆราช มัคคนายก ไวยาวัจกรนะคะ ทั้งอำเภอตาคลี ต่างพร้อมใจเข้าร่วมการอบรม เพื่อเป็นแบบปฏิบัติในทิศทางเดียวกัน ขณะที่ในประเภทบุคคลทั่วไปนั้นนะคะ ได้จัดการอบรมและได้สร้างนักพูดของสังคมตาคลีอีกจำนวนมากค่ะ เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2557 สภาวัฒนธรรมอำเภอตาคลี ได้จัดกิจกรรมการสัมมนาฟื้นฟูระเบียบปฏิบัติของมัคคนายก การอบรมเชิงพูดเชิงพิธีกรรม ซึ่งมีมัคคนายกและพระสงฆ์ทุกวัดในอำเภอตาคลีเข้าร่วมรับการอบรม ที่หอประชุมโรงเรียนตาคลีประชาสรรค์ นายสุรพร นันทสำเริง ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอตาคลี และคณะกรรมการสภา จัดกิจกรรมการสัมมนาฟื้นฟูระเบียบปฏิบัติของมัคคนายก การอบรมเชิงพูดเชิงพิธีกรรม โดยมีคณะสงฆ์พระภิกษุในเขตอำเภอตาคลีและมัคคนายกอำเภอตาคลีจำนวน 91 วัด รวมกว่า 300 คน เข้าร่วมการอบรม โดยมีนายกิติรัตน์ ภัทรปรีชาสกุล สมาชิกสภาองค์การบริหารจังหวัดนครสวรรค์ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดการอบรม ซึ่งก่อนการอบรมจะเริ่มขึ้น พระครูนิพันธ์สาธุกิจ เจ้าคณะอำเภอตาคลี เจ้าอาวาสวัดตาคลียังได้กล่าวบรรยายและให้โอวาทแก่คณะสงฆ์และผู้ที่เข้ารับการอบรมสำหรับวิทยากรในการอบรมในครั้งนี้คือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุพจน์บุญอ่อน รองผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครสวรรค์ได้มาเป็นวิทยากรให้ความรู้อบรมเชิงพูด เชิงพิธีกรรมพิธีการให้กับผู้เข้ารับการอบรม ซึ่งการสัมมนาฟื้นฟูระเบียบปฏิบัติของมัคคนายก และการอบรมการพูดเชิงพิธีกรรม ได้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน ที่จะก่อให้เกิดการพัฒนาท้องถิ่นได้อย่างหลากหลายมิติ โดยเฉพาะเรื่องการพูดเชิงพิธีกรรม หลังจากจบการอบรมแล้วขั้นตอนพิธีกรรมทางศาสนา วัฒนธรรมอำเภอตาคลี จะเป็นแบบอย่างการปฏิบัติเดียวกันทั้งอำเภอ นับเป็นแบบอย่างที่ดีเป็นอย่างยิ่ง ในการอบรมสัมมนาฟื้นฟูระเบียบปฏิบัติของมัคคนายก การอบรมเชิงพูดเชิงพิธีกรรมนี้ ถือได้ว่าได้มีการจัดขึ้นเป็นครั้งแรกของอำเภอตาคลีสำหรับในวันที่ 27 พฤษภาคม 2557 เป็นการอบรมศิลปะการพูดในที่สาธารณะ ซึ่งได้เปิดให้บุคคลทั่วไป โดยเฉพาะผู้ปฏิบัติหน้าที่ประชาสัมพันธ์องค์กร หน่วยงานต่างๆ เข้ารับการอบรม โดยมีผู้สมัครเข้ารับการอบรมจำนวน 30 คน และสภาวัฒนธรรมอำเภอตาคลี ผู้จัดกิจกรรมได้เชิญอาจารย์สนธยาศรีเวียงทวัฒน์ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพจากกรุงเทพมหานคร เป็นวิทยากรอบรม โดยเน้นรูปแบบของการพูดบนเวที การเตรียมตัว การสร้างความมั่นใจก่อนขึ้นเวทีพูด และยังอบรมการพัฒนาบุคลิกภาพในการเข้าสังคมอย่างครบถ้วน หลังจากการอบรมแล้วผู้เข้ารับการอบรมได้ทำการเลือกประธานรุ่น เพื่อเป็นแกนนำในการชักชวนผู้เข้าร่วมอบรม จัดกิจกรรมฝึกทักษะการพูด เป็นการร่วมกันพัฒนาตนเองต่อเนื่อง หลังจากการอบรมโดยวิทยากร โดยที่ประชุมได้เลือกนายทรงธรรมขจรชัยธนังเป็นประธานรุ่นที่ 1 ส่วนทางด้านนายกิติรัตน์ภัทรปีชาสกุล สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ในฐานะเป็นผู้ประสานงบประมาณในการจัดในครั้งนี้กล่าวว่า สภาวัฒนธรรมจัดกิจกรรมพัฒนาการพูด ซึ่งนับว่าเป็นการพัฒนาบุคคลได้อย่างมีคุณค่า คุ้มค่ากับงบประมาณ และจะได้ดำเนินการประสานงบประมาณเพื่อจัดในครั้งต่อไปอีกด้วย
ดูจากประวัตินะครับ ว่าสารจากกระดาษนะจากกระดาษ ตอนนี้ต้องใช้สมองแล้วนะ